สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
ยายอุ่นเจ้าของมันไม่ได้กินหรอก
วันนี้หมอตุ้ยก็มาเข้าน้ำเกลือยาย
ไม่ได้มาหลายหรอก
อันนี้ก็มาเจอย่าอาชิกับยายสมควรเอา
ขอบคุณเด้อ
รถรถ
ตัง
นางโรสเด้
นิวซีแลนด์
อ
คน
เพิ่นน่ะ
รถรถ
มาฝาก
บ่
นิวซีแลนด์
ยายห้าร้อยบาทไม่รู้
แม่นเพิ่นเคยฝากยามาให้บ่
แมนอันนั้นล่ะ
เงินของคนอื่นนะคะที่ฝากยาอาชีพมา
เออ ขอบคุณเด้อ
รักจ้ารักยายแล้วก็ฝากเงินมาให้ยาย
ให้ยายสมควร
สาธุสาธุความร่ำรวยเด้อ
อ่า แต่อันนั้นแหละ
หมอตุ้ยก็จะเข้าน้ำเกลือยาย
หมอก็สิตายอยู่
อ้าว
เข้าตรงนี้วะยาย
ไปเขาในครัวยาย
ในครัวตรงนั้นบอกคะ
เออเขาในครัวเลย
อยู่ในหู
โอเค
หกกระยามันดอกเนาะหกกับปะปะเดา
อืม
ไป
<laughs> จ้ะ
หกกับปะปะเอา
นี่บ่ยาย
เออ
ห้องครัวงามขนาดเลย
เออ
เอ้ยสุดยอด
โอ้ยหกเลยยายนี่เลยเอ็นหมอเอ้ย
อืม
หกหกหก
อือหือ
คนนั้นมันหมดท่านปัดแต่แถวยังเลย
โอ้ยเป็นตาอุ่นแท้ยาย เป็นตาอุ่นขนาดเลย
ผู้บ่าวคนนั้น
<laughs>
มันก็บ่หกแล้วมันก็แปดแล้วเนาะ
หมอตุ้ยไปวิ่งมา <laughs> ไม่อยากอาบน้ำมันจะนาน
เลิกคอยแห้งโคกกันนี่อี คุณหมอก็
อ่ะ
เอาห้องกระสิหอยน้ำเกลือใส่นี่เนาะ
คุณหมอก็ช่อง YouTube บ่นั่นเลยคุณหมอ
ฮะ
คุณหมอเปิดช่อง YouTube เหมือนกันบ่
เปิด
จ้าคนกินคนติดตามเขาเลยแล้วคุณหมอ
นี่เนาะ
<laughs> ห้าร้อยกว่านึง <laughs> แต่หายไปหลังคาไปหลายเติบเหลืออยู่สี่ร้อยกว่าหนึ่ง
โอ
อยู่ๆมันก็หายไปเนาะไม่เข้าใจเหมือนกัน
้ เออมันก็เป็นนานๆแล้วคือเดียวของค่อยคือเดียว
อยู่ๆก็
ของค่อยก็หายไปหายไปแล้วก็มา
อยู่ๆก็ปลิว
โอ้ยแม่น้ำเกลือบ่น้ำมันนี่
ต้องต่อเนื่อง ถ่ายลงอันนั้นตลอดว่าว่านะ
แขวนใส่นี่เนาะยายเนาะ
เออเพราะว่าเออเก็บได้
แกนซะ
ขออนุญาตเหยียบที่นอนยายเด้อ
เหยียบเลยจ้า อัน ว่าจะเอาขึ้นไปไว้เทิงอยู่ตัวนั้นก็บ่ทันเอาขึ้นไปบ่ได้นะ
อ่า
ค่อย ค่อยนวดอันนั้นดีกว่าเพราะว่าค่อยนวดมันเก๋ๆแล้วก็เขาไม่มี
พอดี อันนอนเปแบบ เปโหด หนาว
อ๋อมีน้ำเกลือแล้วบ่ยาย
โอ้น้องกูคุณหมอเขามีมีเอามา
อ๋อบ่บ่ บ่บ่
นี่นี่
บ่เป็นหยังยายเอา
นี่คันคันจะเข้านั่นก็ได้
บ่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 ยายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อันแต่เก่าว่ามันคุณหมอบ่มีน้ำเกลือสนอกซื้อมาเตรียมไว้
มีมีมี ค่ะค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่คุณหมอก็เตรียม
อ่านอนเลยคุณยาย
บ่ยังดอกคันบ่อันนี้นะมาเขาให้ยายอีกก็ได้
เออ
แต่บ่ได้ยาก
อืม
โอ้ย
อันหนูขออัน
อืมยังหวานฟัง
ไม้แขวนผ้าที่ไม่ได้ใช้นะยายเพราะว่าจะมาแขวนน้ำเกลือใส่อันนี้
เรือนคนบ่ <laughs> ก็คงจักสิล่ะ
อืม ยายกินข้าวบ่แซ่บบ่ อืมนอนหลับไหมยาย
คันสิว่าบ่หลับก็หลับอยู่เดะคุณหมอ
เออ
ฮอด หลับแต่แต่หัวแลงก็หลับปีบหนึ่ง
โอ้ค่ะ
หลับปีบหนึ่งแล้วก็
อืม
มาตื่น
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่เออแบบมักจะเป็นแบบนั้น
ของของผู้เฒ่าเนาะแม่น แม่นแม่น แต่ว่าว่ามันเกิดเรื่องอันนี้ขึ้นว่านอนบ่หลับก็คือหลับอยู่
โอ้
ว่าบ่หลับก็คือหลับอยู่
อือฮึ มันจะเป็นแต่ตอนแรกนะยาย เรื่องหยังกะยามันสิบ่รับแต่ตอนแรกแล้วมันก็ชินยาย
เออ
มันเป็นสมัยนี้มันยุคของโซเชียล
อืม อืมก็อย่ามันดอก คันคันเว้าความบ่ดีคันยายบ่เห็นยายบ่
อืม
อันนี้ก็
ก็อนุญาตหักไปยายนะหักอันนี้มันงอ
หักโลดหักโลดอืม มันสิมันสิมันมันสิอยู่ได้บ่ล่ะ
อยู่ได้ เพราะว่าน้องสีเขียวมาก
ยายก็ทำใจได้อยู่ดอก
อืม
อืมทำใจได้อยู่
มันมันเรื่องธรรมดายายเอ๋ยถ้า ถ้าเราไม่ปล่อยให้มัน
แต่ว่าอั่นยายก็เอาคือคุณหมอว่าเบิ่งละครแม่นลืมไปอีหลีฟังฟังเพลงก็ยังบ่ลืมเดะ
อืม อืมอืม ถูกต้อง
ฟังเพลงก็ยังบ่ลืม
อืม
ฟังเพลงมันก็เรานอนไปเราก็คิดว่าอันนี้ตาเราเบิ่งจอ
อืม อืม
เออก็ลืมไปโอ้
ชีวิตคนก็เหมือนละครแหละยาย
แต่ว่า เออ
อืม
นี่แหละนี่แหละ
อืม
อั่นมาฟังอั่นยาคูเพิ่นเทศน์เนาะ
อืม อืม
ฟังยาคูเพิ่นเทศน์มื้อ มื้อมื้อคืนนี้ ก็ฟังคุมื้ออยู่เดะ
อืมคนเราทุกข์สุขอยู่ไม่นานยาย
เออ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปท่องไว้
บ่แม่นเราต้องเราเฮ็ดว่าเราเราเข้าใจว่าเราเฮ็ดดีแล้วบ่ดีไผบ่เห็นก็ตามช่าง
เข้มแข็ง อืม อืมเฮาเฮาต้อง
อืม
อย่าให้เรื่องเรื่องอื่นอื่นมามีอิทธิพลต่อเฮาเพราะว่าร่างกายเราจะทรุดโทรม
แม่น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  แม่นคันเราบ่เห็นก็คันเราบ่เห็นก็คืออือสบายอยู่เดะ
อืม จ้ะ แม่น ก็แม่นยาย
อืม
อย่าให้มันมีอิทธิพลเหนือเราเด็ดขาดใจเราจะเป็นทุกข์
อืม จั่งว่า จั่งว่าบอกลูกว่า
อืม
คันเห็นหยังรู้จักหยังบ่ต้องมาเว้าให้ยายฟัง
แม่น ยายก็ห้ามดู YouTube เด็ดขาดนะยายนะ
เออ เออ เบิ่งอยู่หั้นบ่เบิ่งเพิ่น
เออเออดูที่สิ่งฟังเพลงนะยายธรรมะฟังเทศน์นะยาย
อืม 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 ก็ คุณหมอยายฝันฝันคิวอาจมันสิจบแล้วล่ะบัดนี้
เออฝันดีใช่ไหมยาย
บ่แม่นเดะฝันเบิ่งเด้อ
อืม
สิฝันฝันนั่นแต่ แต่เหิงแต่เหิงแต่มันบ่ทันได้เกิดเรื่องอิหยังขึ้นพู้นน่ะ
เออ เออ ค่ะใช่ใช่อาค่ะค่ะ
ยายไปอันเออมันไปอยู่ไปหน้าไปอยู่หน้า
อืมเออ
ยายได้ไปทั้งทั้งหัวประสานจักเทื่อบ่เนาะ
เออ
แต่ไปหั่นล่ะ
อืม
ยายลงไปมื้อหั้นเนาะ
อืม
ลงไปคือว่าฝันว่าไปกับแม่แอมนี่ล่ะไปละ
อืม
ดินดีๆนี่ล่ะไถดีๆอยู่นี่
อืม อืม
แม่แอมลงไปบ่เป็นหยัง
อืม
ยายลงไปเหยียบรถ
อืม
ควันมันกุ่นขึ้นมา
เออ
ขึ้นขึ้นมาฮ้อนได้เบิดบึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มหั้งบ่มีไฟเดะหั้งมีแต่ควัน
อืม เออ เออเออ
ควันขึ้นมาในขี้ดินนั่น
ค่ะค่ะ
บึมบั่มบึมบั่มขึ้นมา
อืม
โอ๊ยมาเอาข้อยแหน่มาเอาข้อยแหน่ท่าข้อยแหน่ท่าข้อยแหน่
อืม อืม
ท่าข้อยแหน่
อืม
บ่มีไผมาเอาเดะ
อืม
ตะเกียกตะกาย
จ้ะ
ตะเกียกตะกายขึ้น
อืม
ขึ้นมาได้
อือฮึ
ก็คือคือคือคุมื้อนี่ล่ะยายว่ามันก็
ค่ะอืม
มันก็มีจั่งซี้ล่ะ
อืมมันแต่มีข่าวซื่อๆ
บาดนี้ยังบ่แล้วเดะบาดนี้
อืม
มื้อนี้เห็นอั่นพ่อไอ้ไอ้ไทเรือนข้อยเนี่ยพ่อเฒ่าอั่นพ่อใหญ่ชาญ
อืม จ้ะจ้ะ
ดังไฟอยู่
จ้ะ
คือว่าข้อยหนาวหนาวดังไฟกองไฟนั่นสิดำ
อืม เออ
ดำกองบักใหญ่
แสดงว่ากองไฟทำอะไรยายไม่ได้นั่นน่ะมันดำ
อืม กองไฟนั่นดำ
อืม
อันเห็นแต่พ่อใหญ่ชาญนั่น
อืม
อันมีไฟฮีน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 อยู่ให้ข้อยผิงนำแหน่ข้อยหนาวให้ข้อยผิงนำแหน่
อืมอืมอืม อืม อืม
บ่บ่ต้องมาผิงว่าซั่นเพิ่นว่านั่นื
อ มอืมอืมดีอยู่ยาย
เออ เพิ่นว่าบ่ต้องมาผิงว่าซั่น
อืม
อันบ่ผิงก็ได้ว่าจั่งซี้เดะยายมีแต่ว่าจั่งซั้น
อืมอืม อืมอืมอืม
มีแต่ว่าอะบ่ผิงก็ได้
อืม
ยายว่าแล้วบัดนี้
จ้ะ
บัดนี้ นอนตื่นขึ้นเดะบัดมื้อใหม่มาเดะบัดนี้
อืม
มื้อใหม่มาฝันอีกเดะบัดนี้
อืม
ฝันมันอยากฝันต่อเนื่องกันกับอันนั้นล่ะ
อืม
ได้ฝันว่า
อืม
อั่น เห็นพ่อใหญ่ชาญอยู่เทิงก้อนหินพู้น
จ้ะ
อยู่เทิงก้อนหินน่ะ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
อืม
ใส่ชุดดำคือเลาใส่คุมื้อนี่ล่ะ
อืม อืม
ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ
อืม
ไปก่อนเด้อยายเพิ่นว่าเออไปก่อนเด้อยายเพิ่นว่า
อืม อืม
เอ้าสิไปไสข้อยไปนำแหน่
อืม
บ่บ่ไปดอกว่าซั้นเพิ่นว่าบ่ให้ข้อยไปนำแหน่
อืมอืม อืม
เอออันนี้ล่ะเลาก็สิไปแล้วเนาะมันก็คือสิจบเออ
อืม อืม
จั่งว่ายายคิดว่าเออ
จำคำหมอตุ้ยไว้เลยยายทุกข์สุขอยู่กับเราไม่นาน
แม่น
อืม มีทุกข์ก็ต้องมีสุขสุขและก็ทุกข์อยู่ที่ว่าอันใดจะมาก่อนกันเท่านั้นแหละยายอืม
แม่นแม่น
มีเส้นไหอยู่บ่ล่ะยาย
แล้วแฮ่งหนาว
ฮ่าฮ่า
คันมันบ่หนาวไคอยู่เนาะ
เดี๋ยวป่าใส่แอลกอฮอล์ยานยายหนาว อนุญาตตีนะยายเด้อ ยาย
อยู่ได้อยู่ได้น้ำน้ำน้ำเกลือกับยาบำรุงยาย
อ่า เอิมลุงกับตาชานเล่าฉีดยาอยู่เรื่อยอยู่ตัวเห็นไปเอาเข็มน้ำมอตุ้ยตลอดเลย
แม่นบ่
เออ
บ่ได้มาฉีดนำยายเดะ
บ่
เออ
เออ
บ่ได้ฉีดเดะ
อืม ส่วนเราน่ะเราก็เป็นดูเด้นอนเราไปฉีดยาแก้คัน
อืม
นอนเราไปฉีดยาแก้
นั่นล่ะ
ไข้
ยายว่าอย่าไปฉีดหลายตอนเพิ่นปวดนั่นฉีดดู๋หลายก็บ่ดีเดะยาแก้ปวดน่ะ
อืม อืมมันก็ ว่าแต่เป็นวางรถไถเพิ่นล้มน่ะก็ไปฉีด
อืม เออ ไปฉีดตลอดแต่กี้นั่นไปหาหมอแหน่ไปหาหมอแหน่ก็บ่ไปเดะ
ว่าแต่เป็นดอกเพิ่น อืม
ช่วงนี้เพิ่นย้านตายไปดู๋แต่ละ
<laughs>
แม่นแต่กี้ไปหาหมอแหน่ไปหาแหน่
เออ
ฮึ
อืม
เป็นหลายหลายก็เราพาไปก็บ่ไปคันบ่หอบหิ้วไปอีหลีบ่ไปเดะแต่กี้
อืม อืม
เดี๋ยวนี้รถ
เดี๋ยวนี้นะเพิ่นมักฉีดยาดูดูยายเอ้ย
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
อืม อืม
สองสามมื้อล่ะเห็นพาไปฉีดยานำหมอตุ้ยแล้ว
อืม
เออสี่ห้ามื้อไปแล้ว
อือฮึ
อย่างว่าอันนี้ก็สิบมื้อเนาะ
อืม
ไปแล้ว
อืม
นี่
อืมตะกร้านี่เอามาขายบ่ยาย
แม่น
อืม
เอามาขายตอนนั้นน่ะแต่มาขาย
มันหาขายบ่ขาดเนาะ
บ่แม่น มันโควิดบ้านโควิดเอาไว้
อ๋อ อ๋อ
เอาไว้น่ะแต่กำลังสิ
เอาใหม่
นี่ขาย อืม
รื้อฟื้นใหม่
แม่นเอามาแล้วเอามา
อืม อืม
ซื้อมาเบิด
อืม
เท่าใดหมื่นกว่าบาท
อืม อืมอืม
น่ะบ่บ่ได้เฟซบ่ได้หยังขายเดะแต่ว่าน้าแตก็ได้กับอันนั้นนะ
อืม ได้กับ YouTube เรา
เออได้กับ YouTube แล้วก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แหน่น่ะบ่มีเวลา
อืม อืม อืม
กลับไปส่งเขาก็บ่ได้ส่งฮอดหั้นนะ
อืม เออเออ
เขากักอั่นบริเวณน่ะ
จ้า
แต่ว่าเพิ่น กำลังสิเริ่มเขาก็ซื้อซั้นซื้อหยังมาวาง
ค่ะ
ของเพิ่น
อืม
โอ้ยาย เพิ่นว่า มึงเป็นจั่งใดคือบ่ มื้อซืนมื้อวานมื้อซืนนี่ยายเมื่อ
อืม อืม
ยเมื่อยเมื่อยที่สุด
อืม เพิ่นอยู่ขึ้นกับจิตใจยายเอ้ย
บ่มื้อมื้อมันมื้อแรก
อืม บ่
มื้อแรกแต่กี้ก็บ่ได้ว่ากันตลอดเดะ
อืม อืมอืมอืม
มามื้อวานมื้อซืนนี่นะเว้าแบบแตกหัก
ตามสบายเด้อยายเด้อตามสบายมือ
แตกหักกันเลยบัดนี้
อืม
อือละ ยายคือบ่ส่วงวะ
อืมมันสวงมันได้เว้าแหละ
แบบว่า ยายก็บ่ได้เว้าหยังดอก
อืม
แต่ว่าหั้น
อืม
แบบว่าเออคัน เพิ่นว่าเนาะเออ
อืม
อันเพิ่นว่าอั่น ไปบ๊ายบายยายสมควรเพิ่นว่าลายายสมควรน่ะ
เออเพิ่นเพิ่นไลฟ์สดน่ะเออเออเออ
เอ อยายก็เออคันไปแล้วก็
อัน ยายก็ไลฟ์ได้ยายก็แม่นบ่
แต่กี้นั่นอันนี้อยู่บ่ได้ไลฟ์เดะอย่างนี้หลายมื้อแล้ว
ช่วงนี้นะอันแกไม่รักยายแล้วนะยายว่านะ
โอ้อัน
อืม
มื้อนั้น น้าต่ายน้าต่ายมาน้าต่ายมาน่ะ
อืมอืม
ตาชาญไปแล้วนี่ล่ะตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะมันอุกนะ
อืมเออเออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
อืม
ตาชาญไปแล้ว
อืม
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 ก็ในใจนั่น
G P S signal lost.
ในใจนั่นคิดว่าบ่ บ่อันนั้น
อืม
อยากไปไสก็ไปแต่ว่าเราเว้าง่ายๆคันว่าอิหยังเราก็บ่ได้ขาดได้เขินนั่นนะ
อืม อืมอืม
เราก็สิไปห่วงหยังแต่ผู้เดียว
อืม
ผู้เดียวนั่นก็บ่ได้มาช่วยแบบว่า
อืม
ให้ความอบอุ่นเราอิหยังเดะ
ถูกต้องยาย
อืม บ่ได้ให้ความอบอุ่นเราอิหยัง
อืมอืม
เราก็สิไปห่วงอิหยังล่ะเออ
อืม
มันก็ สำบายไป
อืม ถ้าเราคิดได้เรา
อืม
มันก็สบายยายเอ้ยมันก็สบาย
แม่นคือคือได้เดะคือได้
อืม
คันเขาได้ยินผู้ใดมาเว้าให้ฟัง
อืม
โอ๊ยตาชาญเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ อืมก็ก็ส่วงไปอยู่เดะยายยายบ่ห่วงอยู่แล้วอยู่
จ้ะ อืม อืม
ก็บ่ห่วง
อืม
แต่ว่าหั้นมีผู้เว้าบัดแวบลงเลย
มันก็ไม่ใช่เทื่อแรกที่ยายได้ยินเนาะยายก็เลยทำใจได้ไวเนาะ
อืมนั่นแหละ แม่น แปลว่าคันมีผู้ใดมาเว้าก็ มันตึกมันตักโลด
เอ้าก็ธรรมดาแล้วเรา
คันบ่ได้ยินบ่ได้หยัง
เราไม่ใช่พระอรหันต์ยายเราก็ต้องคิดแน่นอน
อืม
เราไม่ใช่พระอร
กับอันคันเลาบ่มาเรือนไคอยู่เดะ
อืม
คันเลามาเรือนเลามาเฮ็ดตึ๊ดๆจัดๆอะมันมันเป็นจั่งใด
อืม
คันสิว่าหึงก็บ่แม่นเดะข้อยว่า
อืม อืม
มันมันมันคือหยามตามันคือสูน
อืม ใช่ใช่
มันเครียด
มันไม่ให้เกียรติเนาะยายเนาะ
เออ เออ
ไม่ให้เกียรติเรา
แม่นจั่งซั้นล่ะ
อืมแบบนั้น
คันสิว่าหวงว่าโอ๊ยอย่าไปเด้อเจ้าอย่าไปเด้อ
อืมอืม
คือว่าบ่มีในใจ
อืม
แต่ว่าหั้นมาเฮ็ดจึกๆจัดๆใส่ก็
วัยนี้มันเกินหวงแล้วเนาะยายมันเป็นการให้เกียรติเนาะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เออนั่นแหละ บัดนี้ก็ มื้อนั้นก็สิอั่น เมื่อยหลายบ่
อืม
ลูกสาวก็ว่าปล่อยไปเลยนั่นนะปล่อยนั่นลูกสาวใหญ่
อืมอืมแม่นความ
เบิ่งเบิ่งสิเว้าให้ฟังปล่อยไปเลยให้ตามีความสุข
อืม
ละเราล่ะลูกสาวไปว่าจั่งซั้นนะ
อืม อืม
เออ
ลูกสาวคนไหน
คนใหญ่นั่นล่ะปล่อยปล่อยแกไปเถอะ
อ๋อ อืม
อายุปูนนี้แล้วจะมาหึงมาหวงทำไม
บ่ได้แล้ว
ครอบครัวเราเดะแม่นบ่คันแม่นคันแม่นว่าจั่งซั้น
อืมอืม อืม
และปล่อยไปแกไปเถอะแกไปแกมีความสุขแกปล่อยเลาเราเดะบาดนี้
อืม แม่น
เออเราเดะบาดนี้
อืม
จั่งว่าบาดนี้ มามีแตแหน่มื้อน่ะแตแหน่ตายแหน่ฝนแหน่
อืม
เพิ่นไลฟ์สดเดะเนาะ
อืม
ป้าแตนว่าปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะ
อืมอืมป้าแตนเราบ่เจอคือยายเด้
แล้วมันบ่รู้จัก
มันอืม
มันมันบ่รู้จักบ่รู้จักว่าพ่อเล่นสาว
อ๋อ อ๋อยังไม่รู้เรื่อง
เออบ่รู้เรื่อง
เออ
บัดนี้อาตายก็ อั่นเฮ็ดลาเฮ็ดหยังไปเพิ่นก็เออปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะ
อืมอืม
อย่าเอาพ่อแม่มายำจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นว่านะ
อืมอืม
ว่ากะแตกะตายเอาแม่ไป
อืม อืม
เอาพ่อแม่ไปอั่นนั่น
อืม
บาดเขาโทรไปบาดมาเลยมาเลยว่าซั้น
อืม อืม
มาสิเว้าให้เข้าใจ
อืม
อั่นเพิ่นบ่มาดอกเขาก็เว้าไปแล้วว่า
อืม
ข้อยก็เว้าไปบัดนี้ยายว่า ตานั่นนี่ล่ะเพิ่นก็นอนอยู่นี่ล่ะ
อืม
ข้อยน่ะมันจะทนส่ำใดไปนั่งอยู่อั่นอยู่ตีนเลาน่ะเพิ่นก็นอนอยู่เงียบเนาะ
อืม อืม อืม
เงียบอยู่ ก็คุยสาวเพิ่นก็คุยเอาเข้าใกล้ปาก
อืม
<laughs> ข้อยก็คิดจากหัวพร้อมเดะ
<laughs> เออเออ
เอออันนี้น่ะ
เออ อืม
แต่ตามจริงน่ะมัน มัน มันหยามหูหยามตานั่นล่ะ
ค่ะแม่นยายถูกต้อง
อืม บัดนี้น่ะ อั่น เพิ่นก็ว่าข้อยก็นั่งฟังอยู่เพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นบ่รู้เมื่อ
อืม
และบัดนี้เพิ่นบ่รู้อีหลีข้อยก็นั่งประมาณสามสิบนาทีนี่ล่ะข้อยก็ว่ายมานี่ล่ะ
อืม อืม
โอ้คุยสาวแท้เนาะข้อยว่าเพิ่นปุ๊บปั๊บ
อืม อืม อืม
เออปุ๊บปั๊บขึ้นเนาะเออเพิ่นเพิ่นน่ะบ่ได้คุยสาวเพิ่นบ่ได้คุยเพิ่นว่า
อืม จ้า
เออฟังอันทนายไลฟ์สดทนายไลฟ์สดอิหยังเจ้าของคุยจน <laughs> ข้อยนั่งจนเมื่อย
<laughs> เออก็นั่งจนเมื่อยมันยังบ่รู้เมื่อที
เออ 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 เอ้าอันบัดนี้อันเฮ็ดจั่งใดคุณหมอเขาถอดแล้วพุ่นน่ะเนาะจั่งเอาต่างเนาะ
จ้า
อ่า
จ้า
ต่างเอาให้บ่ได้
บ่เป็นหยังยายบ่ได้ว่าจั่งซั้นอืมอืมเบิดซะก่อน
อืม เออนี่ล่ะ
จักมันสิเบิดหรือบ่บ่มันหนาวอืม
นั่นนะจั่งว่าเว้าว่า
อืม
เออกูนี่ก็คือว่าอิหยังก็พออยากพอกิน
อืม
เออเงินคำก็ได้ใช้มีใช้อยู่
อืมอืม อืม
มันสิห่วงอิหยังกะด้อ
อืมจ้ายายแม่นถ้าเราเฮ็ดได้เราสิเป็นแนวนั้นแหละ
เออ แม่น
ถ้าเราทำใจได้จักอิหยังกะด้อมันสิขึ้นมามัน
แม่นจักอิหยังกะด้อ
มันจะขึ้นมา
บัดนี้ก็
อืม
อืมคันคิดหลายนี่อืม
อืมมันจะ
มันมันมีทุกข์
ถ้าเราคิดได้มันจะวูบขึ้นมาเลยจักอิหยังกะด้อหั้นนะยายมันจะวูบขึ้นมาเลย
อืมเออ แม่น
อืมมันจะวูบขึ้นมา
แต่ว่าหั้นคันแบบว่าให้ใจดีปุ๊บก็บ่แม่นเดะเนาะ
แม่นค่ะก็ยายก็เป็นคนธรรมดาผู้หญิงผู้หญิงธรรมดา
เออ เอ อ อืม อืม
อืมผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะ
แต่ว่าแต่ว่าอย่ามาให้เห็นแต่ว่าอย่ามาเรือน
อืม
ยายสำบายใจอยู่เดะ
จ้ะจ้ะ
ช่วงหนึ่งเพิ่นไปอยู่บ้านน่ะเนาะ
อืม
ตอนตอนป้าแตนไปเที่ยวน่ะเนาะ
อืม
ยายสิอยู่ได้สำบายแท้เดะ
อืม
ยายสิอยู่ได้สำบาย
อืม
สำบายใจ
อืม
บัดมามาเห็นนั่นเพิ่นมามาคุยสาวอยู่เรือนนี่นะ
อืม
มาคุยอยู่เรือนนี่เจ้าสิว่าจั่งใดเนาะ
อืม ที่จริงแกก็ไม่น่าเนาะยายเนาะน่าจะไปคุยอยู่บ้านพู้นป้าแตนพู้น
เออคันคุยพู้น เออคุยอยู่พู้นก็เออคันเราบ่เปิดเบิ่งก็เราเปิดเบิ่งก็เออแต่เราทุกข์แม่นบ่
อืม อืม
เราบ่เปิดเบิ่งอันนี้มันได้ยินอยู่นอนอยู่ก็ได้ยินอยู่นั่นนะ
จ้ะ
โอ้ย
อืม
มันแต่กี้น่ะไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดเพิ่นไลฟ์มันก็เว้าแรงเดะเนาะเว้าดังทั่วได้เบิดนั่นล่ะ
อืม อื ม
บัดนี้มื้อนั้นน่ะอุ้มๆอุ้มๆอยู่สองสามคืนนั่นล่ะอุ้มๆอุ้มๆอยู่น่ะ
อืม อืม
บัดมื้อก็บ่สนใจล่ะอะแล้วแต่สิเป็น
อืม อืม
รถจะเข้าห้องน้ำซั้นดอกก็สิจักคิดจั่งใดยายก็ได้
อืม อืมอืม
ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มาเปิดประตูย่องย่องก็บ่ย่องกะด้อล่ะธรรมดา
อืมธรรมดาธรรมดา
เออมัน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 เป็นพื้นนี่เดะเนาะมันก็บ่ดัง
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็หูตึงแหน่เดะ
เออเออเออแม่นเนี่ยเราเว้าดังเพราะแกหูตึงน่ะยายติอืม
<laughs> เออ เพิ่นก็โอ๊ยเว้าออกกับผู้สาวข้อยก็นั่งฟังอยู่เดะเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
เออนั่งฟังบ่ได้ขึ้นสนาดอก
อืม
โอ้ ว่ะ โอ้ คุยภาษาแต่ว่า โอ้ ปะ มื้อนี้ อั่น ประตูน่ะ คันแม่นตอกก็เต็กตะปูใส่คุณหมอเอ้ย
อืม อืม
ตอกเหล็กตะปูใส่เอาเสือกขันไว้ทางใน
เออเพิ่นย้านเราเปิด
ทั้ง ทั้งทั้งที่มันล็อกไว้อยู่ <laughs>
<laughs> เพิ่นบ่ได้อันเพิ่นบ่มั่นใจ
บัดนี้เพิ่นเว้ากันเนาะเพิ่นว่าเห็นบ่ข้อย
อืม
อันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นย้านข้อยฟันหัวว่าซั้นโอ๊ยแต่ปลาข้อยก็ยังบ่ฆ่าว่าซั้นดอก
อืม อืม
ก็ยังสิฆ่าคนได้
แม่น อืมเพิ่นก็ย้านคนมีคนมีเรื่องในใจ
คนมีความผิด คนมีความผิดอา
เออ เออเออคนมีความผิด เออ
<chuckles>
เอาผ้าปกแขนมายายหนาวบ่
ก็ได้อยู่ดอก
อืม
ให้ปก ปกจั่งยายจั่งปกดอกเอาหมอนออกก็ได้เนาะ
เอาแต่มือ อืม อืมได้ค่ะ
อืม ไคอยู่ดอกมัน มันลึงนั่นล่ะกับน้ำเกลือนะ
อืม
อั่น อยากให้คุณหมอมาฉีดยาให้ เอาเดือนละเข็มบ่รึเดือนละจักเข็มมันจั่งอันนี้
เดือนละเข็มก็พอยายอืม
เนาะ อืม
เดือนละเข็มก็พอ
เออ กะว่าหึงมาฉีดโลดเด้อ
ค่ะ
แต่ว่ายายก็คันบ่มีเรื่องหยังยายบ่เมื่อยดอก
อืม
คือว่าปกติอยู่
แม่นจิตใจสำคัญมากยาย
อืม
จำคำหมอตุ้ยเว้าอันแหละ
แม่น
ทุกข์หรือสุขอยู่กับเราไม่นาน
แม่น
อืม
แล้วก็คิดไปคิดมาเราก็สิอยู่ไปได้เหิงปานใด
ตอนเรามีความทุกข์อาจจะแย้งคำหมอตุ้ยบอก
อืม
แต่พอเราทำใจได้แล้วมันแม่นความหมอตุ้ยนะคะยายอืม
แม่น นั่นล่ะจั่งว่า อันนี้น่ะหมอตุ้ยเลาก็สิประสบการณ์มาพอแรง
ค่ะ
เออ
ค่ะแม่น
เออ แต่ แต่ยายนี่ก็ประสบมาพอหลายคือกันเดะ
อืม อืม ผู้หญิงทุกคนต้องเจอยาย
ตาชานั่น เบิ่งเบิ่งตาชานี่เลาบ่ได้ธรรมดาเดะ
จ้าแม่นจ้ะ
แต่น้อยน้อยแต่ลูกน้อยน้อยก็คือกันเดะ
อืม อืม อืม
คัน คันป่วยน่ะ
อืม
บัดนี้เลา
ผู้หญิงเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละไปยายเจอ เจอเรื่องนี้เจอเจอแน่นอน
เนาะแม่นแม่น บ่มีผู้ใดสิปูด้วยพรมเดะ
อืมต้องมีแหละนิดนิดหน่อยหน่อยๆเนาะ
เออต้องมี แม่น
อืมหนูกลับไปหาอาบน้ำกันนะยายเด้อ
แม่น จั่งให้เขาเอาไปให้นั่นป่านนี้
จ้าว่ายากหรอกยาย
ร้อยหนึ่งแล้วว่ะ
ฮะ
ร้อยหนึ่งบ่รึเท่าใด
น้ำเกลือยายหนูไม่เอานะ
ฮ้วย
น้ำเกลือยายมาเข้าให้เฉยๆจ้ะจะไม่เอานะคะ
บ่ โอ้เที่ยวหน้า เที่ยวหน้าจั่งใส่น้ำเกลือหมอ
บ่ว่าเป็นหยังค่ะยายว่าเป็นหยังแล้วแต่
อันนี้น่ะบ่รู้จักว่าหมอมีน้ำเกลือ
บ
แล้วซื้อ่มา
อันบัดจะบอกบ่เป็นหยังหรอกยายเพราะว่าคนไข้เขาก็เยอะแบบนี้มาให้แทงเฉยๆก็เยอะ
โอ้ อืม อืม
บ่เป็นหยังยาย
โอ้ ขอบคุณหลายหลายเถอะนะ
จ้า
จักสิเอาหยังไปให้เนาะ
โอ้บ่เป็นหยังยายเฮ็ดหยังยาย
บ่แหล้ว
เออเออเอ้ยเศร้าเศร้าวิ่งแล้วหนาวขนาดยาย
หนาวเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายหลาย
จ้า <sighs> ปิดประตูไหมยาย
นี่เลยจ้ะ
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ